นนท์มาแล้วครับ
วันนี้พามาชมที่เล่นปิงปองกลางแจ้ง ข้างสวนเจ้าเชษฐ์ครับ บริเวณวงเวียนยูเทิร์นระหว่างวัดพระแก้ว เดินตรงมาเรื่อยๆครับ จะเจอประตูทางเข้า สวนสราญรมย์ครับ สังเกตป้ายด้านซ้ายมือ เข้าไปเลยครับ ด้านในจะเจอ บ่อน้ำพุวงเวียนด้านใน สีทองสวยกลางคืน บรรยากาศดีมากครับ ด้านใน ลานเซ็นเตอร์น้ำพุ ที่สวนสราญรมย์ครับผม เดินมาเรื่อยๆตามทางเดินจะวนซ้ายหรือวนขวาก็ได้ จะเจอป้ายสวน สราญรมย์ ครับ แล้วเดินตรงต่อไป ตามทางวนขวาไปเรื่อยๆ จะเจอสนามเด็กเล่น แล้วก็จะเจอโต๊ะปิงปองครับผม วนขวาไปครับ นี่เป็นลู่วิ่ง นี่สถานที่ร่มรื่นมากครับ มาที่ สนามฝึกปิงปองกลางแจ้ง วังสราญรมย์ ข้างวัดพระแก้วครับผม มีลู่วิ่ง มีผู้คนมาวิ่ง มีทางเข้าครับ จะอยู่ติดกับ น่าจะเป็นสนามตะกร้อ ข้างสนามตะกร้อ ก็จะเป็น ที่ตีปิงปองครับผม เห็นแล้วครับ ติดอยู่กับสนามเด็กเล่นครับ แวะมาที่วังสราญรมย์ครับ โอเค มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 โต๊ะครับผม เพื่อนๆเริ่มมากันแล้วครับผม บรรยากาศกลางแจ้งครับ บรรยากาศดีมาก ต่างชาติมาเล่นครับผม โต๊ะที่2ครับ น้องผู้หญิงขี่จักรยานมา
พี่เดมสุดหล่อครับ พี่เคครับ
โอเค
มาเริ่มรับชมความเหนียวของพี่เคกันครับ อากาศภายใต้ต้นไม้ยามเย็นแสงแดดอ่อนๆ ลมเบาๆแผ่วๆ เย็นสบายดีมากเลย
12 ไม้ต่อเนื่องยาวๆเลยครับ มาชมกัน
ใครที่อยากออกกำลังกายช่วงเช้าสามารถมาเล่นได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยนะครับ จนถึง 3 ทุ่มเลย ลงโต๊ะบ้างลงพื้นบ้างยาวไปยาวไปครับ
วันนี้เข้ามา
ชวนกันมาเดินมาวิ่งและเล่นปิงปองรับสายลมแสงแดดได้ครับ
ที่สวนสราญรมย์
ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่ร่วมกันถ่ายทำคลิปนี้ครับ
โอเคพี่ขอบคุณครับ